สวนส้มริมแม่น้ำพรมจากที่เฮาล่องเรือ
เอาเจ้าของก็ไปลองกระถือผู้เดียวตัวเนาะ
เฮาล่องเรือขึ้นมาเฮาก็มาชมสวน
แต่แม่ก็ร้องเป็นเพลงขึ้นกันนำรถวะ
ส้มโอนะคะ ส้มโอพันธุ์หยังคะนี่
ดีจ้ะ
ท้องดีท้องดีหมดเลยเด้อเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้เป็นตาอยู่เนาะค่ะสวนน่าอยู่มากเลย
ครับ
ดีจังเลยเนาะ
ด้วยเจ้าหมาต้องชวนมึง
มีส้มโอด้วยนะโตเห็นไหม เยอะเลย โอ้นี่ป้าดบักส้มโอดกคัก มีจักต้นคะนี่ทั้งหมด มีส้มโอหลายบ่
มีหลายหล่ะครับ
ก็เต็มสวนหลายจ้ะเจ้าก็จักต้นก็บ่ได้คำนวณจ้ะ
จักไรคะนี่ จักไร
13 ไร่
13 ไร่อ๋อ
ครับผมแต่ว่าหามัน บ่ทันได้รับผลเบิดคือว่าขาต้นใหญ่ต้น นั่น
อ๋อถ้าต้นใหญ่ก็มี
ขาต้นใหญ่ก็เลยปลูกต้นแทน
บัดนี้ขายมีคนมารับไปติแม่นบ่คะ
อ้าวกัน พวกพ่อค้าเขาก็มารับซื้อเอาเขาก็ว่าเอากับสวนพี่ล่ะ
อะไร
อ๋อ
ต้องแช่น้ำเหรอ
เขาก็มาเอาจาก ซื้อนำเฮานี่ล่ะว่าติ
เออมาเอาจากสวนพี่ล่ะ
โลละจักบาทคะนี่จากสวนให้เขา
มันซื้อเป็นกิโลด้วยครับ
โลเท่าใดบุ
กิโลละ20 บาท
อ๋อโลละ20 บาทเอา หมา มันจะไปเลียหน้าไอ้โต
กิโลละ 20 บาทจังกิโลละ17
อ๋อ
บาท
อ๋อติ
นี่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 ยาวนี่
20 บาทนี่แหละครับ
อันนี้คือมีตลอดปีเลยแม่นบ่คะนี่
มันมีตลอดปี
จ้ามีตลอดปีจ้าสมบูรณ์อ่ะ
โอ้
มันมี
เต็มสวนเลย
ป้าดูดีเนาะ ดกคักแล้วเนาะ
หลายคักปลูกมาจักปีแล้วคะนี่
โอ้โหก็หลายปีเรามาปลูกโมพื้นบ้านเนาะแต่ก่อนมันก็ปลูกมาเป็นร้อยๆปีพุ่นล่ะครับ
แล้วล่ะอ๋อติ
น้ำ
เป็นพันธุ์ทองดีนี่ก็
แต่ว่า
มันคือบ่ปันวะ
เอาน้ำ
ซุ้มเขามาปลูกไม้นี่ก็20 ปี30 ปีนี่แหละแต่ว่าสวนพ่อตานี่มันก็ตั้งแต่พ่อตาเราปลูกอยู่ มาเป็นร้อยปีพุ่นละก่อนหมู่ซุ้มมันเนี่ยแม่นต้นโอบ่ดิน่ะ
อ๋อ คือ เอานี่บ่
ขามันเหมือน
ตอนี่คือส้มโอเอาถิ่มเอาอ๋อมันถึงว่ามัน
ต้นเถาต้น
เอาบ่
แก่มันโน่นปั๊มหนามมันมุ่นน่ะตอมันน่ะ
ป๊าดตัวใหญ่ปอใหญ่ปานนี้ติ
ผู้นั่นล่ะตอมันตอสมโอต้นพื้นบ้านเขานะ ไปสู้มาบาดสู้เพิ่นกินนะยายเอา
บรรพบุรุษเนาะ
ป๊าดต้นบักใหญ่คักอีหลีต้นนี้เนาะค่ะ
ต้นใหญ่คักเนาะ
ป๊าด
เอาสาดมาปูนั่ง
สูงแล้วเนี่ย
เป็นตาอยู่ดีเนาะค่ะดีเป็น บรรยากาศดีน้ำก็สมบูรณ์เนาะเอ้าเกษตรสมบูรณ์อีหลี
นะ ไม่หาบ้าน
อร่อยด้วย
สอง
ที่ซื้อเนี่ย
สองเขาทั้งนี้
อ๋อขามฟังเหรอครับ
ไม่อยู่ฝั่งน้ำทั้งนั้นบ้านน่ะ
บรรพบุรุษไปเขา
ได้มา
อ๋อ
ไปที่การงานเนาะ
มันเอาที่ยูทูบเด้
เออ โอ้เป็นตาน่าอยู่คัก
ไป
แซ่บเลย
คือกัน
มันแบบหวานหวาน
จ้างเขาตัดหญ้า
เราปาดสู่